สวัสดีครับ ทิดแววอีสานพาเลาะพี่น้อง มื้อนี้เราก็พามาเบิ่ง การทอผ้าเนาะพี่น้องหรือว่าตำหูก เออ มื้อนี้เป็นสีใหม่สีสดใส งามๆเลย การทอผ้าหรือว่าตำหูกนี่ก็ มีอุปกรณ์ หลายอย่างเด้พี่น้องเอ้ย คัน ต้นก็กี่นี่ละ กี่ เป็นอุปกรณ์หลัก นี่ก็ เครือ เครือหูกเนาะพี่น้องเนาะนี่เครือเป็น ใส่เครือหูก ต่อมาก็ อันนี้ เพิ่นเอิ้นหยังล่ะนี่
เขา
เขาเนาะพี่น้องเออ เออเขา เขาเฮาใส่เขาสองหูเนาะ เขาสองหู นี่ครับ มาเฮาก็ มีเขามีเฟื่อม เฟื่อมนี่เฮาใส่เฟื่อมตัวใดเนาะ
เก้าแปดปลาย
เก้าแปดปลายว่าซั่นเออหรือว่ายี่สิบแปดปลายแล้วพี่น้อง <laughs> ยี่สิบแปด นี่เป็น เฟื่อมซุมื้อนี่เพิ่นใส่ แขวนี่เป็นแขวเลียดเนาะ
อืม
แต่ก่อนนี่เพิ่นสิใส่เป็นไม้ เป็นริ้วเป็นริ้ว ซุมื้อนี่ มันหัก หัก หักง่าย ซุมื้อนี้เพิ่นเลยใส่เป็น ฟันเลียดแขวเลียด ขึ้น สี พี่น้องสี ส้มเนาะพี่น้องสีส้ม งาม จะมี ลายเป็นต้นสนเนาะพี่น้องอันนี้เพิ่นเอิ้นมี ขอ วันวลีว่าซั่นเออ ลายต้นสน เป็น ลายตัวเอส นี่ก็จะ เป็นต้นสน สำหรับลายของเฮาเป็นลายตัวเอสเนาะพี่น้องเอออยู่ในกรอบ ซอยสังวานพี่น้องเออสังวานล้อมรอบเออ เป็นที่สมงามๆ สีสดใสพี่น้องสีสดใสเลย ดูดี คน ขาวๆจักหน่อย ใส่โอ้ งามพี่น้องงาม <laughs> เข้าเข้าดีเข้ากันดี คน คน ผิวเลียงๆออกคล้ายๆ ติดแววนี่ก็อืมใส่งามคือกัน <laughs> เออ <laughs> ผิวผิวผิวขาวๆคือเจ๊กนี่ <laughs> ออก เป็นสีส้ม เบิ่งขึ้นพี่น้องใส่ไผใส่ก็เบิ่งขึ้นงาม อันนี้เพิ่นกำลังทอ กำลังตำ ยายดวนกี่ชิ่ง สีงามๆสีส้มมี ก็มีลายดอกสลับเนาะพี่น้องเนาะเป็นดอก ดอกไม้สลับ เออ สีสวยๆ สีสดสดเออ แล้วก็พามาเบิ่ง วิธีการตำของเพิ่นเออ เพื่อกับพยายามพามาอนุรักษ์อนุรักษ์ไว้เออ วัฒนธรรมของอีสานเฮาอืม การทอผ้า ซุมื้อนี้ก็จะ อืดแล้วละ คนทอก็ได้ คนตำก็ได้ก็ พยายามอนุรักษ์พยายาม เบิ่งสนับสนุนรัฐ ผู้ที่มีใจฮักก็ ศึกษา เอาละเนาะพี่น้องเออมื้อนี้ก็พามาเบิ่ง กัน ว่า ส่ำนี้ล่ะพี่น้องกันไปสนอกสนใจก็ ลอง